ตัว
เรื่องมันเศร้า
พี่เขาใจดี ไป
แล้วพี่เขาชื่ออะไรอะ
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อยักษ์ครับ
ตัวเป็นอะไร ไหวไหมเนี่ย
อร่อยจนแบบน้ำตาไหลอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
งงกันเดียวว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เราก็งงเหมือนกันตัวงงไหม
ใช่เราวาร์ปมาได้ยังไงอยู่ที่นี่
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขอนแก่น
ใช่แล้วค่ะทุกคนเรามาอยู่ที่ขอนแก่นเจ้าถิ่นนะ
แล้ว
มีไหม
เราจะมีไม่ใช่เจ้าถิ่น
อะไรอะ
ลูกกระจอกเขา
โอ้โห
สมัยวัยรุ่น
โอเคพี่หนูตบให้
ลูกน้องเก่าลูกน้องเก่า
ตบให้
เอาลูกน้องเก่าเขาเอง
ตัว
เดี๋ยวหันไปหาเขากันดีกว่าว่าเขาคือใคร
ใครอ่ะ
เขามีช่อง YouTube อยู่เหมือนกัน
อ๋อ นี
สวัสดีครั่ บ
สวัสดีค่ะ
พี่ยักษ์แห่ง
ต้อนรับเข้ามาสู่ขอนแก่น
บอกเลยว่า
ต้องนิดนึง
เรามาขอนแก่นก็คือว่าโอ้โห
เราจะไม่ตามหาเจ้าถิ่นก็ไม่ได้เจ้าถิ่นเขาพามากินข้าวพามาเลี้ยงข้าว
โอ้โห เดี๋ยว
เราต้องมาไถเขา
พี่เขาบอกเหรอว่าเขาเลี้ยง
ไม่รู้เราพูดแล้วในกล้อง
อ๋อพูดแล้วใช่ไหม
แล้วคนดูแม่งก็ตั้งเยอะตั้งแยะด้วยถ้าไม่เลี้ยงก็
เป็นพยาน
เป็นพยานเป็นพยาน
น่าเกลียดไง ก็ไปคอมเมนต์ด่าได้เลยในช่องพี่ยักษ์เขา
ไอ้เหี้ย
มาขอนแก่นทั้งทีมันต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อย
มันจะมีอะไรเด็ดๆใช่ไหมเดี๋ยวมารอติดตามดีกว่าว่า EP เนี้ยมีอะไรเด็ดๆสนุกกันบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแจ่มนะคะ
ร้านแจ่ม
แจ่มจริง
แจ่มจริงอยู่ข้างสนามบินจริงๆไม่ต้องลงเครื่องก็โดดร่มมาลงน้ำนี่ก็แดกได้แล้วนะ
ตอนนี้อาหารมาแล้ว มันจะไม่ได้กินนะดิ
พอดีเลย
มันก็ต้องไปโรงพยาบาลนะดิ
อันนี้ยำตะไคร้
ยำตะไคร้
นี่
แล้วก็อันนี้ยำรวม
ยำตะไคร้นะคะ โอ้โ
ใช่แล้วก็
อุ้ยน่ากินว่ะ
ห
หมูอบแจ่ม
หมูอบแจ่ม
หมูอบอันนี้นะคะ
ปลาหมึกไข่เค็มอันนี้ตำอะไรเมื่อกี้เขา
ไข่นี่เมนู
อะไรนะ
เรียกว่า
ตำแบบมะปิ
ตำสัมปะปิ
มะปิ
สัมปะปิ
สัมปะปิ
ยำมะปิโอ้โห
ก็คือตำมั่วๆซั่วๆเอามารวม
คืออะไรอ่ะ
เป็น signature ของร้าน
กันนะ
เด็ดมากเลย
เป็น
อ๋อ คืองงมากอ่ะ
คือ
เห็นชื่อเมนูแล้วคืออะไรวะ
ของก้นครกของก้นครกทุกอย่างตักมาให้มึงอ่ะ
ใช่
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
ทุกอย่าง สำรวม
สำรวมอ่ะ
ชิมเลยดีกว่า อย่ารีรอ
ใช่ใช่ใช่เอาเลยครับพี่ยักษ์ตามสบายเลยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามพี่ยักษ์ให้ก่อนว่าเดี๋ยวเขาไม่เลี้ยงข้าวกูช่องสันขวานยักษ์
ไปเลย จัดเลยค่ะ
V2 ด้วย
มีสอง
V2
หา V1 ไม่เจอแล้ว
V1 พิมพ์มาแล้ว
มี
มาขอนแก่นน่ะถ้าเจอดงเจอด่านอ่ะอ้างเลยรู้จักว่าวิสันขวานยักษ์อ่ะ
อ่านว่า
เคลียร์ได้
แล้วตำรวจจะบอกว่า
ขอขังรวมไหม
ถัง ถังรวมไปเลย
เป็นยังไงกับเมนูสำมาปิ
อร่อยมาก ทำมาปิน่าเอา
สามปะปิด
กะปิปลาร้ารวมไปเลย
ไปลองทำดูนะเอาลองทำที่บ้านดูมั่งนะอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
ของฟรีแม่งดีไปหมด
โอ้โหต้องขอบคุณนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวตอนเย็นมีที่เด็ดอีกเดี๋ยวไปเดินตลาดไปบุกตลาดไปเดินกินกัน
ตลาดอะไรคะ
ตลาดต้นตาล
ตลาดน้ำตาล
ต้นตาล
ต้นตาล
ตลาดต้นตาล ตลาดต้นตาลนะคะใคร
กับข้าวเยอะ
ที่อยู่ขอนแก่นน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
ต้องรู้จัก
เดี๋ยวพี่โบกับพี่ยิ้มจะไปเป็นครั้งแรกเลย
น่าสนใจ
ป้าเดี๋ยวเราขอตัวกินกันอย่างแบบว่าหนำใจเลย
แบบ เมามัน
นัวมาก เขาถ่ายไปอะเขากลืนน้ำลายเอื้อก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 เลยอะ คือมันแบบมันน่ากินอะ
เด็ด จริง signature ของร้านแจ่มเลย ผัดมาม่าปีก
แจ่มจริงว่ะ
ต้องกับข้าวเหนียวนะ
5 minutes later.
เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออไปด้วยกันเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำด้วย เดี๋ยวมานะ
ได้
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ไปเข้า ห้องน้ำนี่ห้องน้ำใกล้ๆคันนี้
นี่ใช่ป่ะเดี๋ยวเผื่อโบนไป
ใช่ เดินไปแป๊บเดียว โอเค
ไปป่ะ ไม่ไปเนาะ เดี๋ยวตามไป
ได้
ตัวไม่กินเหรออร่อย แซ่บมาก แก้มากผมปิ้นหมดแล้วอ่ะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวไหมเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยเก็บได้ครับเดี๋ยวมาอีกที
เดี๋ยวเรียกมาได้ไหมคะแป๊บ
A few inches later.
เรียกเขามาเก็บตังค์เลยไป ไอ้เหี้ย
ตัว
ฮะมีตังค์ปะเนี่ย
เราสั่งเพิ่มอีก3อย่าง
เติมเหี้ย
แคนเซิลได้ป่ะ แคนเซิลไหม
เนี่ยพี่เอามาเก็บตังค์กันอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้ว
เท่าไหร่คะ 1,200
โห
1,200
สั่งไว้บานเลยเหี้ย ไปซะแล้วที่ตั๋วเครื่องบินนี่ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตั๋วเครื่องบินนี่มูลค่า 2,000 นะพี่เอาไป2ติดไว้1,000ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย
ได้ไหมคะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
ตัว
ยักษ์นะยักษ์เดี๋ยวก่อน
พี่ยักษ์ไปไหน
ยักษ์นะยักษ์
โทรติดปะเนี่ย
สัตว์แม่งยักษ์ไม่จ่ายอีกแล้ว
ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว
เคยดูไหมยักษ์ไม่จ่ายอ่ะ
ยักษ์ไปยักษ์หอยไปปู
เออไอ้เหี้ยแม่งยักษ์น้ำเต้าไปลงปูเขาแล้ว เดี๋ยวกูไปหาก่อนยักษ์เนี่ยยักษ์อยู่ไหน
แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อเราไม่รู้จุดมุ่งหมายเลยนะตอนนี้
ดูเดินดูเดิน
เดินคือ
ไอ้เหี้ย
เดินไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวกูไปดูรถก่อนถ้ารถไม่อยู่นะรู้เรื่องนั่นไงไอ้เหี้ย กูว่าจริงๆด้วย
รถอยู่ปะ
ไม่อยู่
เอ้า
รถอยู่ไหนอะไอ้สัส เหี้ยไงพี่ครับทางนี้มีแบบว่ารถอันนี้ไหมพี่ รถอะไรรถเมล์รถอะไรเงี้ย
ไม่น่าจะมีครับ
ไม่มีเหรอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปยืนตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งเผื่อเพื่อนผมจะเห็นใจกลับมารับ ครับ ไอ้สัตว์เอ้ยยักษ์เนาะ
เอาไงดี
ยักษ์ไม่จ่ายอีกแล้ว
รู้จักเขา2 วันเนี่ยเราดูประวัติพี่เขาดีหรือเปล่า
เหี้ย ยักษ์สูงไปลงต่ำ เหี้ยไปไหนแล้วกู
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้
ไปอุดรไหม
ฮะ
ไปอุดร
ไปทำบ้าอะไรเล่า
เอ้า เฮ้ยใครวะ แม่
หรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่ ทางนี้ไปอุดรได้ไหมฮะ
จะไปอุดรเหรอไปอุดรหรือไปหนองคายแล้วไปทางไหนครับเนี่ย
ครับ ตกรถครับพี่ ไม่เพื่อนผมทิ้งผมรู้จักเขา2 วัน เขาก็ทิ้งผมไป ค่าข้าวเขาไม่จ่ายผม ผมโดนไป1,300
ขึ้นรถครับ
เขาบอกเขาจะเลี้ยงผมอ่ะ ตัว
เรื่องมันเศร้า
พี่เขาใจดี ไป
แล้วพี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อยักษ์ครับ
มึงนี่เองยักษ์ไม่จ่าย ไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไปไหนมา
ไปขี้มา
โอ้ขี้ไก่เนาะ นอนรอนั่งรอไอเราเว้ยเฮียกู
ขอต้อนรับสู่ขอนแก่น
โอ้โห แม่งโดนไปขึ้นรถ
พี่ไปขี้มาเมื่อกี้ก็เป็นการแบบว่าต้อนรับน้อง
พี่ขี้โคตรไกลเลยนะ
ต้อนรับน้องเฉยๆก็เป็นการหยอกล้อกันเล่นนะ
ตอนรับไป1,300อ่ะเมื่อกี้ โอ
เดี๋ยว้จัดชุดใหญ่ให้
Welcome เลย
โหเวลคัมมาก
เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้อีก
มีอีกเหรอคะพี่
มีอีกชุดใหญ่
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไอเครื่องบินรอบสุดท้ายขึ้นเมื่อไหร่พี่เดี๋ยวผมกลับเลยดีกว่า ไม่ค่อยไว้ใจแล้ว โอ้โหอุตส่าห์แบบนะไว้ใจพี่เขารู้จักกัน2 วันเล่นกูแล้ว
เดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้
ใช่
นะ
เรามีของปลอบใจแบบว่ามาขอนแก่นบางทีมันต้องมีเราจัดให้โบกับให้ยิ้มเลย
เหรออีกแล้วใช่ไหม
ชักคิดเริ่มคิดแล้วว่า
เมื่อกี้ก็1,300แล้วไง รอบนี้อีกเท่าไหร่
<laughs> นั่นน่ะสิ
นะ
อ่ะเดี๋ยวรอดู
เราดูนะ
8:01 p.m.
โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาที่ตลาด
ฮะ ตลาดถนนคนเดิน
ต้นตาล
ต้นตาล
ต้นตาลเราก็พาพี่ยักษ์มาเดินนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกไงเราก็เด็กถิ่นไงเราก็พาพี่ยักษ์เขาเที่ยวนิดนึง
ค่ะ อ๋อเราเป็นเด็กถิ่นเหรอ
เราเป็นเด็กถิ่น
อ๋อเราเป็นคนขอนแก่นพี่ยักษ์มาจากนครปฐม
<laughs> เราคนขอนแก่น เขามาจากนครปฐมจะบ้าเหรอ
เบิร์ดเลย <laughs> อุ้ย
ให้พี่ยักษ์พาเที่ยววันนี้
ได้เลย
แต่ต้องบอกเลยว่าตลาดต้นตาลเนี่ยมันคล้ายๆอารมณ์เหมือนตลาดนัดรถไฟอะไรอย่างนี้เลยนะตัวเนาะ
ใช่ศรีนครินทร์
แบบมันจะมีร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้าแล้วรอบๆมันจะเป็นร้านเหล้าอะไรเงี้ยนั่งชิลอะไรเงี้ยเออเหมือนเลย
เออ ใช่ เออใช่ใช่ใช่
ป้าเดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะว่าตลาดต้นตาลนะคะขอนแก่นมีอะไรให้กินแล้วก็มีอะไรขายบ้างนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระ
ไปดูกันเลยค่ะ
บาย
พริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
หิวน้ำอ่ะ ตัวหิวน้ำ
น้ำส้มก่อนเลยดีกว่ากินน้ำส้มก่อนเลย
เอาน้ำส้มค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยร้านแรกเลยน้ำส้มปั่นด้วยเนาะ
ปั่นด้วย
จัดไป เฮ้ยหรือน้ำมะนาวดิ กิน
เอามะนาวก็ได้อยาก
มะนาวนะเออมะนาวดีกว่าเนาะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
น้ำมะ นาวที่สั่งเอาไว้
จ่ายยัง จ่ายยัง
ถ่ายอยู่ค่ะ
จ่ายยัง
ถ่ายเลย
จ่ายยัง
ยังไม่ได้จ่ายค่ะเดี๋ยวจ่ายทีเดียว แป๊บนึงค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ทำไมเหรอ
เปรี้ยวเหมือนแถวบ้านเลยอ่ะ ฮะ
ก็น้ำมะนาว
เฮ้ยอร่อยป่ะที่บอกนี่คือแซวเหรอ
นี่คือมะนาวอย่างเดียวเลยแล้วอ๋อป้าใส่น้ำเชื่อมด้วย
น้ำใช่มะนาวอย่างเดียวกูก็บีบใส่ปากเอา
ตัวเป็นอะไร ไหวไหมเนี่ย
อร่อยจนแบบน้ำตาไหลเลย
ขึ้นสมองป้าบอกว่าจะรีบดูดไปไหน
โอ้ยเหี้ยน้ำตาไหลเลยเรืออร่อยจัดมันเย็นขึ้นสมองเส้นเลือดตีบเลย นี่น้ำส้ม
ฟินอะ
ใช่
อร่อย
แจ๋วเลย
ปังตอนนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ของกินที่เยอะอย่างเดียวนะคะเสื้อผ้าเยอะมากมีทั้งร้านตัดผมร้านทำเล็บทุกอย่างจริงๆค่ะ
เราจะถ่ายเยอะเดี๋ยวว่าติดใครเข้าโดนฟ้องขี้แตก
Let's rock. Everybody, let's rock.
มาขอนแก่นนะคะ
มากินแซลมอน
ของแซ่บอะ ยังไม่เจอร้านไหนที่ว่า เอ้ยเราก็เพิ่งไปกินร้านเดียวป่ะ
ร้านอาหารมันเยอะบางทีก็เลือกไม่ถูกไง
โอ้
เยอะจัง
หนูพี่หนูว่าร้านอาหารมันเยอะมากเลยอะที่เนี่ย คือแบบของกินเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ของแซ่บเนี่ย วันนี้เราก็เลยจัดนะคะ
แซลมอนดอง
แซลมอนดองซีอิ๊วกับกุ้งสดดองซีอิ๊วนะคะเดี๋ยวไปกินกันที่บ้านของ
ขอซื้อไปกินบ้าน
พี่ยักษ์กันนี่นะคะบอกเลยว่าเรามาถึงภาคอีสานขอนแก่นแล้วเราจะไม่กินของอีสานอย่างเช่นไข่มดแดงเป็นไปได้ยังไง
ใช่เป็นไปได้ไม่ต้องแดกก็ได้
ไม่ได้ <laughs> พี่ยิ้มเข็ดเพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลไปแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งตัวแทนพี่โบจะชิมให้ดูค่ะทุกคน
ใช่ เด็ดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
จ้ะ
สุดเลยนะ
110 บาทค่ะ
ใช่
แนะนำเลยเพราะป้าขายอยู่ร้านเดียว
ใช่มีร้านเดียว
โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่แต่ว่าโรยพริกไทยมานี่นะ ต้องจิ้มอันนี้ต้องจิ้มซอสมะเขือเทศหรือเปล่าพี่
นี่แหละเอาจอยเพี้ยเรานี่แหละ แจ๋ว
แจ๋วเลย แจ๋ว
เยี่ยม
ด้วยสุดยอดเลยครับ
อาหารทุกอย่างกินได้ผมใช้ตีนทำ
ตินหน้าตินหน้า ไม่พอใจครับ
ไม่พอใจ
โอ้โหเบิร์นสด
เอ้ยเอาแค่นี้แหละพอ
โอ้โหสุดยอด โอ้ย สุดๆจริงๆครับที่นี่
เล่นไปโอ้โหหอมเลยทีนี้
เหมือนใครเผาหางหมู แจมแจมแจมหน้าตาฉ่ำเบ้กันหมดแล้ว นี่
ได้
เนาะ
ไม่มีกลิ่นไหม้นะ
คำเดียวรู้เรื่อง
มันอยู่ข้างกองไฟ แจ๋ว ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับทุกคน
Tomorrow for sure.
ตัว เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแล้วนะ ไม่โชว์หน้าหน่อยเหรอ <laughs> เดี๋ยววันนี้สำหรับโบโยชิครับเราจะต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะต้องให้พี่ยักษ์ไปส่งที่ไหน
สนามบิน
สนามบินสุวรรณภูมิ
ไม่บขส.3 มารถทัวร์
บขส.3ขึ้นรถทัวร์ไป
จะบ้าหรือไง
เดี๋ยวโอเคได้อยู่พี่ เอารถทัวร์ไปส่งสนามบินเอาละครับ EP นี้เราต้องลากับพี่ยักษ์ไปด้วยเท่านี้
ไปแล้วครับผมคิดถึงคิดถึงเลยคิดถึงเลย
คิดถึง ขอบคุณพี่ยักษ์แล้วก็พี่เต๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่
เดี๋ยวไปหาสามพราน
ต้องลงไปเยือนนะพี่
ใช่
ลงไปเยือนนะเดี๋ยวต้อนรับอย่างดีเลย
ไปเดินทางปลอดภัยนะ
ได้ครับ
ครับไป
ไปแล้วครับบ๊ายบายกดไลค์ให้พี่เต๋าด้วยให้พี่ยักษ์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมของนะจ๊ะเมียจ๋า